วันนี้นะครับช่องคุณ Hack Action นะครับจะมาแนะนำในเรื่องของการเลือกสายพันธุ์ส้มสายน้ำผึ้งเอาไว้มาปลูกกันหรือการปลูกซ่อมแซมนะเราควรจะเลือก ต้นพันธุ์ลักษณะแบบไหนดีนะครับนี่อย่างที่อยู่ด้านหลังผมเพิ่งเอามาเลยนะครับ นะเราก็ ไปซื้อมาจากร้านที่เขานะเพาะพันธุ์นะต้นพันธุ์ของส้มสายน้ำผึ้งนะครับโดยเฉพาะเลยนะโดยเฉพาะเลยนะครับเนื่องจากเขามีความรู้ความสามารถความเชี่ยวชาญในเรื่องการเพาะพันธุ์นะครับแล้วก็ทำยังไงให้ต้นแข็งแรงนะครับแล้วควรจะเลือกลักษณะสายพันธุ์อย่างไรดีนะวันนี้จะมาพูดให้ฟัง การเลือกสายพันธุ์ของส้มสายน้ำผึ้งเนี่ยก็จะมีอยู่หลายสายพันธุ์นะครับ ต้นต้นที่เรียกสายพันธุ์ก็คือจากจากดินของถุงเนี่ยครับถึง ตรงที่เราเสียบยอดเนี่ยอันนี้เขาเรียกต้นพันธุ์นะมันก็จะมีหลากหลายสายพันธุ์เลยนะครับ ไม่ยกตัวอย่างเช่นนะครับพันธุ์ เจ ซี นะครับพันธุ์ทอยเยอร์พันธุ์ครีโอนะครับนะยกตัวอย่างสามสายพันธุ์นี้ส่วนใหญ่เขาจะ ใช้สามสายพันธุ์นี้เนื่องจากมีความ ทนต่อโรคนะครับแข็งแรงให้ผลผลิตที่ดีนะครับให้ ลูกที่ใหญ่นะผลผลิตที่โต นะครับเหมาะกับ ความต้องการของตลาดนั่นเองนะครับยกตัวอย่างนะครับ อย่างตัวนี้นะครับ อันเนี้ยที่ผม นำมาก็จะเป็นพันธุ์ เจ ซี นะพันธุ์ เจ ซี นะครับจะเป็นลักษณะต้นลักษณะแบบนี้นะครับอันนี้ก็คือ ยังไม่โตพอสมควรนะยังไม่โตพอสมควรนะครับก็ลักษณะก็สวยอยู่นะสวยอยู่นี่ อ่า อันนี้ก็จะลำต้นก็จะใหญ่ขึ้นมานิดนึงนะครับ ประมาณนี้นะ อ่ะดูต้นหนึ่ง นี่ ถ้าต้นที่มันโตมากกว่านี้นะครับราคาก็จะสูงมากกว่านี้นั่นเองนะครับอันนี้ก็ อยู่ ระดับกลางๆนะครับนะระดับกลางๆนะ ต้นประมาณห้าสิบหกสิบเนี่ยประมาณนี้ครับ ก็ถือว่า แข็งแรงดีนะครับสำหรับต้นพันธุ์ต้นนี้นะครับนะถือว่าแข็งแรงดีนะครับ ทีนี้ ความ สำคัญของการเลือกนะครับ อยู่ที่ว่าเราเนี่ยต้องการแบบไหนนะอย่างเช่นสายพันธุ์นี้นะครับ ให้ผลผลิตเยอะแต่ลูกไม่โตนะครับอีกสายพันธุ์หนึ่งให้ผลผลิตไม่เยอะสักเท่าไหร่แต่ทำให้มีมีผลผลิตที่ลูกใหญ่ลูกโต นะครับแต่ที่เลือกมาก็เป็นพันธุ์ เจ ซี นะพันธุ์ เจ ซี จะให้ผลผลิตที่เยอะมาก นะครับเป็นเป็น พันธุ์ที่ให้ผลผลิตที่เขาเรียกว่าลูกดกนะครับลูกดกแต่ ลูกของเขาก็ขนาดประมาณกลางๆนะครับเบอร์สี่เบอร์ห้า เบอร์สี่เบอร์ห้าเบอร์หกประมาณนี้นะครับ การเลือกต้นพันธุ์ก็เลือกที่มันเป็นเขาเรียกว่าต้นพันธุ์ที่เป็นต้นตรงๆหรือกิ่งกระโดงอย่างอย่างที่เขาเรียกกันนะครับต้นตรงๆสมบูรณ์นะครับ ยอดเนี่ย สามารถเนี่ย ให้ยอดได้ดีนี่นี่ให้ยอดได้ดีก็คือมีแขนงยอดออกประมาณ สามถึงสี่ แขนงออกนะประมาณนี้จะดีนะครับ แล้วก็ลักษณะใบก็สมบูรณ์นะ ลักษณะใบสมบูรณ์เนี่ยประมาณนี้นะครับ ก็สามารถที่จะเอามาปลูก ทดแทนหรือเอามาปลูกไว้ในสวนของเราได้นะครับ จริงๆการปลูกส้มสายน้ำผึ้งเนี่ย เราปลูกน้อยๆได้ไหมนะห้าต้นสิบต้นแต่จริงๆนะครับส่วนใหญ่แล้วเขาเขาไม่นิยมปลูกกันน้อยๆนะนะครับอย่างส้มสายน้ำผึ้งเนี่ยเขาจะปลูกกันแบบ เป็นสวนเลยอาจจะเป็นหนึ่งไร่สองไร่สามไร่นะครับ นะ ไร่ขึ้นไปจะเป็นสวนใหญ่ๆประมาณ ร้อยไร่ห้าร้อยไร่หรือพันไร่ประมาณนี้ นะครับก็จะประมาณนั้นเลยนะครับอืม เพราะว่า ถ้าปลูกน้อยๆเนี่ยคือส้มสายน้ำผึ้งเนี่ยจะเป็นพืชที่เขาเรียกว่าต้องการการดูแลที่แบบเป็นพิเศษอยู่ตลอดเวลาเราจะปล่อยปละละเลยไม่ได้นะครับถ้าปล่อยปละละเลยไม่ได้ ถ้าเราปล่อยปละละเลยไปเนี่ยมันจะเป็นลักษณะของ ส้มที่เหมือนมะนาวเนี่ยรสชาติก็จะเปรี้ยวปี๊ดเลยนะครับก็จะไม่เหมือนส้มเนาะ นะเพราะฉะนั้นก็ต้องดูแลตลอดเวลาเราปล่อยไม่ได้นะครับนะในในเรื่องของการรดน้ำการให้ปุ๋ยทางดินการให้ปุ๋ยทางใบการ ป้องกันโรคแมลงนะการเพิ่มฮอร์โมนต่างๆนะครับตามช่วงอายุการเติบโตของส้มนั่นเองนะครับอันนี้วันนี้ก็เลยมาแนะนำในเรื่องของต้นพันธุ์นะครับ ของส้มสายน้ำผึ้งว่าเราควรจะเลือกต้นพันธุ์ลักษณะแบบไหนดีนั่นเองนะครับถ้าวันนี้มีประโยชน์ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับสำหรับช่องคุณ Hack Action นะครับขอบคุณที่รับชมทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้ไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ